สวัสดีครับ
ใส่นั่นเหรอ
ผมจะทำอะไรให้ดูเกี่ยวกับเรื่องของปริมาณของอากาศหรือออกซิเจนนะครับ ในออกซิเจนนั้นมีความเข้มข้นมากก็จะทำให้ไฟนั้นเกิดการติด เรามีขวดกับมีธูปนะครับ ธูปมีพลังงานความร้อนที่ถูกบังคับไว้นะครับ กับขวดนั้นนะครับที่มีออกซิเจนอยู่นะครับ แต่คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันตอนหลังนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูก่อนนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราธูปนั้นแหย่เข้าไปในขวดนั้นจะทำให้มีปฏิกิริยาอย่างไรบ้างนะครับ นี่คือลักษณะของนะครับเปลวไฟที่เกิดการลุกไหม้อยู่ใน
ทำไม
ตัวขวดนะครับ นั่นก็คือปริมาณของออกซิเจนที่มีความเข้มข้นนะครับ ในลักษณะของการเผาไหม้นั้นจะมีความเข้มข้นอย่างมากก็คือไฟนั้นต้องการออกซิเจนนะครับ เราดึงลงล่างไฟก็ยังสามารถติดได้อยู่ นั่นคือสิ่งหนึ่งที่ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราเล่นมายากลให้ทุกท่านดูนะครับ แต่เป็นเรื่องที่หลักทางวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวกับเรื่องของความเข้มข้นของออกซิเจนนั่นเองครับ องค์ประกอบของไฟมีความร้อนเชื้อเพลิงอากาศในชั้นบรรยากาศของเรามีออกซิเจน 21% ให้ไฟติด แต่ในขวดนี้มีออกซิเจน 99% ขอให้ทุกคนนั้นจำไว้นะครับ นั่นก็คือออกซิเจนเพียวๆที่เอาไว้ใช้สำหรับในเรื่องของการทดลองในครั้งนี้ครับ ขอบคุณครับ